เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ช้างป่าที่ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนั้นถูกไฟฟ้าช็อตจนตายนะคะ จริงๆแล้วพื้นที่นี้มีข่าวเกี่ยวกับช้างอยู่บ่อยครั้งค่ะ และที่นี่ยังเป็นพื้นที่เลี้ยงโคนมขนาดใหญ่ ซึ่งมีอยู่กว่า สองร้อย ฟาร์ม เกษตรกรโคนมที่นี่ใช้วิธีขึงลวด ปล่อยไฟฟ้ากระแสตรง ป้องกันวัวออกไปนอกพื้นที่ แต่ก็มีเกษตรกรบางคนค่ะ ที่ปล่อยไฟฟ้ากระแสสลับ จนเป็นอันตรายเหมือนกับช้างป่าที่ล้มไปเมื่อวานนี้ ไปติดตามประเด็นนี้กับคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ลวดสลิงที่มัดด้วยถุงพลาสติกให้เห็นเป็นจุดสังเกตว่ามีลวดปล่อยไฟฟ้ากระแสตรงล้อมรอบอาณาเขตทั้งฟาร์มโคนมและพืชไร่ไม่ให้สัตว์เลี้ยงออกนอกพื้นที่ป้องกันช้างป่าลงมากัดกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีทว่ามีเกษตรกรบางรายที่ปล่อยไฟฟ้ากระแสสลับหรือไฟฟ้าบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์จนเป็นอันตราย
แต่จริงๆแล้วที่ทำที่ที่ใช้แบบนี้จะทำให้ไม่ให้สัตว์ ตาย ทั้งที่ถูกแล้วก็ต้องใช้แบบนี้เป็นแค่แค่สิบสองโวลต์
ตำบลป่าเด็งมีฟาร์มโคนมกว่า สองร้อย แห่ง ส่วนใหญ่ใช้วิธีปล่อยไฟฟ้ากระแสตรง ป้องกันวัวออกนอกบริเวณ โดยมีเครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วแปลงไฟจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง จึงไม่เป็นอันตรายต่อวัว การตายของช้างป่าตัวล่าสุดทำให้เกษตรกรปลูกแตงไทยตำบลป่าเด็งรายนี้ใช้เชือกฟางสีฟ้าผูกถุงพลาสติกหลอกแทนการปล่อยกระแสไฟฟ้าจนเป็นอันตรายต่อช้างป่า
จริงๆแล้วเขาไม่ใช้ไฟ ถ้าใช้ไฟเขาก็จะกั้นพวกวัว แต่โดยมากเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยกันช้างเขาไม่ใช้ไฟนะ ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรนะ เพราะว่าเขามั่งเรามั่งอาศัยอาศัยกัน
ล่าสุดฝ่ายปกครองอำเภอแก่งกระจานจะลงสำรวจการปล่อยไฟบ้านผ่านลวดกันสัตว์อย่างเข้มงวดควบคู่กับการตรวจสอบพื้นที่ทำกินของชาวบ้านที่บุกรุกป่าสงวนป้องกันการรุกล้ำแหล่งอาหารของช้างป่า อรรถพล ดวงจินดารายงาน